สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องเทรดทำกำไร Channel นะคะ ห่างหายไปนานหลายอาทิตย์เลยนะคะ เป็นอาทิตย์ได้นะคะ หลังจากที่ เกิด เหตุการณ์กับเน็ตแอปที่เทรดมานะคะ บริษัทปิดหนีทำการไปแล้วนะคะ แต่ การลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะ ถ้าเราไม่ลงทุนตัดสินใจอะไรเลย เราก็จะไม่มีประสบการณ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา เทรดกับโบรกเกอร์ของ Olymp Trade นะคะ โบรกนี้เป็นเทรดสดเทรดจริงนะคะ เทรดจริงเสียจริงไม่มีแบบประกันภัยนะคะ โบรกนี้เชื่อถือได้นะคะ และสามารถถอนเงินได้จริงนะคะ แต่ต้องมีการยืนยันตัวตนนะคะ หลายขั้นตอนนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเทรดด้วยบัญชีทดลอง นะคะ จะมาฝึกบัญชีทดลองให้พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี บางท่านเผื่อกำลังอยากฝึก ที่จะฝึกเพื่อที่จะ หารายได้เพิ่มนะคะ เทคนิคนี้นะคะ เราจะใช้เทคนิค อี เอ็ม เอ ห้า นะคะ เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ ปรับอันนี้เราจะโหลดในแอปของ Play Store นะคะ โหลดในมือถือได้นะคะ สามารถเทรดในมือถือ ได้หมดนะคะ ไปที่ปรับแต่งค่านะคะ ไปที่ อาร์ เอส ไอ ค่า อาร์ เอส ไอ เป็นค่ามาตรฐาน อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะคะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้ว เรามาที่ตั้งค่าของ อี เอ็ม เอ นะคะ อี เอ็ม เอ จะอยู่ตัวที่สองนะคะ เพิ่มเข้าไปในกราฟนะคะ เรามาปรับเปลี่ยนเป็นอยู่ที่ห้านะคะ อี เอ็ม เอ ห้า นะคะ ปรับเส้นให้ทึบนะคะ เพื่อที่จะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ จะเอาเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แล้วกดคำว่าใส่นะคะ อันนี้ของโบรก Olymp Trade นะคะ เราสามารถกด โหลดในมือถือได้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าการเทรดเราจะดูยังไงนะคะ ในการเทรดเราจะเทรดอยู่ที่ หนึ่งนาทีนะคะ time frame หนึ่งนาที หนึ่งแท่งเทียนก็คืออยู่ที่หนึ่งนาทีนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ณ ตอนนี้ยังเป็นขาลงนะคะ เราจะเทรดกับออปชันของ Olymp Trade นะคะ ตอนนี้เป็นค่าสกุลเงิน อี ยู อาร์ เอ็น แซด ดี นะคะ ตอนนี้แท่งเทียนปิดใต้เส้น อี เอ็ม เอ ห้า นะคะ ถ้าเส้น นี้ยังปิดอยู่ใต้เส้นนะคะ แท่งต่อไปจะกด เราจะกดลงนะคะ แต่ถ้าปิดเหนือเส้นเราจะกดเทรดขึ้นนะคะ หมดแท่งนะคะจะเทรดนะคะ รอว่าแท่งนี้จะปิดใต้เส้นหรือเหนือเส้นนะคะ ปิดใต้เส้นอยู่นะคะ เทรดกดลงนะคะ ออเดอร์นี้เราเทรดกดลงนะคะ อันนี้เป็นบัญชีทดลองนะคะ บัญชีทดลองเขาจะให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะคะ เราสามารถทดลองกด ฝึกเทรดไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงบัญชีจริงนะคะ เทคนิคนี้ใช้ได้ ดีเลยนะคะ เพราะว่าเคยทดลองใช้มาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เป็นบัญชีทดลองนะคะ ฝึกสบายๆไปก่อนนะคะ มาฝึกบัญชีทดลอง เป็นเขาจะมีบัญชีทดลองให้เทรดนะคะ แท่งนี้ปิดเหนือเส้นแล้วนะคะ เหนือเส้น อี เอ็ม เอ ห้า เราจะกดขึ้นนะคะ มาติงเกลเลยนะคะ ไต่ไปเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ ดอลนะคะ ไม่ใช่เงินจริงนะคะ <laughs> ถ้าเป็นเงินจริงก็ต้องเราต้อง คำนวณเงินทุนเราให้ดีนะคะ เราอาจจะไม่ได้มีถึง หนึ่งหมื่น เหรียญนะคะ เหมือนบัญชีทดลองนะคะ ขึ้นอยู่กับเงินทุนของเรานะคะ เราจะไม่มาติงเกลก็ได้นะคะ ท้ายเดินไม้เสมอ สี่ไม้ ไม้ที่ห้าถึงมาติงเกลเป็น หนึ่งจุดห้า นะคะ ไม้ที่ห้าถ้าเราชนะเราก็หยุดแค่วันนั้นนะคะ stop loss นะคะ เราไม่หยุดที่จะยอมแพ้นะคะ อันนี้เป็นความใฝ่ฝันของช่องเทรด ทำกำไร Channel นะคะ อยากเป็นนักเทรดที่มีความมั่นคงและยั่งยืน ไม่อยาก ทำงานเป็นลูกจ้างเขานะคะ จึงได้ฝักใฝ่เรียนรู้เพิ่มเติมตลอดเวลานะคะ ไม้นี้ ออเดอร์นี้นะคะ ออเดอร์นี้เราชนะแล้วนะคะ ชนะแล้วนะคะ เราก็ย้อนที่ step เดิมนะคะ มาที่ร้อย ดอลลาร์นะคะ เราจะไปคู่ใหม่นะคะ แต่คู่นี้ก็ได้แล้วนะคะ คู่นี้ ปิด อยู่ เหนือนะคะ เหนือเส้น อี เอ็ม เอ นะคะ สังเกตนะคะ เราเอาเป็นตัวอย่างอีกสักไม้นะคะ อยู่เหนือเส้นนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรับชมเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ รับชมไปแล้วสามารถเอาไปต่อยอดได้นะคะ โบรกนี้ชัวร์แน่นอนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะแต่ก่อนช่องนี้ก็เคยเทรดอยู่และหยุดไปพักหนึ่งนะคะ ไม้นี้จะปิด ปิดเหนืออยู่นะคะ เทรดขึ้นเลยนะคะ เขายังปิดเหนือเส้นอยู่นะคะ ลองดูก่อนนะคะถ้าเขา ปิด ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ นะคะถ้าเขาหลุดเส้นลงมานะคะเราก็ สามารถที่จะเทรดลงนะคะ มาถึงเกลียวไม้ไว้รอนะคะ เราจะใส่ไปได้เท่าไหร่ก็ได้นะคะเพราะว่าเราเป็นบัญชีทดลองแต่ ถ้าเป็นบัญชีจริงเราต้องคำนวณ เงินทุนให้เรา ให้ดีๆนะคะ ไม้นี้หลุดแล้วนะคะ หลุดลงมาเส้นข้างล่าง อี เอ็ม เอ นะคะเราจะเทรดลงนะคะ ด้วยเทคนิค อี เอ็ม เอ ห้า นะคะและเส้น อาร์ เอส ไอ นะคะ อาร์ เอส ไอ เราดู ไซด์เวย์ช่วงขาขึ้นขาลงนะคะ ยังเขายังลงได้ต่อนะคะกดลงนะคะ เพราะไม้แรกเราแพ้ไปแล้วนะคะ เรากดลงนะคะเพราะว่าเขาปิดใต้เส้นนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เขาจะลงต่อไหมนะคะ รอลุ้นแท่งนี้นะคะ ถ้าเขายังปิดใต้เส้นอยู่เรากดลง follow ลงต่อนะคะ มาเต็งเกลไปเลยนะคะ แต่ถ้าเขาปิดใต้เส้นนะคะ เราน่าจะ ดูก่อนรอลุ้นนะคะ จะใต้หรือจะเหนือเส้นนะคะ น่าจะทะลุเส้นขึ้นไปแล้วนะคะ ปิดใต้เส้นนะคะ เรากดลงนะคะไม้นี้นะคะ การเทรดเราจะจบลงอยู่ที่หนึ่งนาทีนะคะ สังเกตนะคะหนึ่งแท่งเทียนก็คือหนึ่งนาทีนะคะ เทคนิคนี้ใช้ได้ดีจริงๆแต่เราต้อง Mind Management นะคะการสเต็ปการเดินไม้ เหมือนกันนะคะจะมาติงเกลหรือเดินเสมอก็ได้นะคะเดินเสมอสี่ไม้ เราต้องตั้งเป้านะคะว่าวันหนึ่งเราจะเอากำไรอยู่ที่เท่าไหร่แต่วันนี้จะ พาพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ ที่อยากจะ อยากเป็นนักเทรดเดอร์ที่มีความมั่นคงนะคะ ในนักเทรดนะคะ เราต้องฝึกฝนนะคะ ฝึกฝนและเรียนรู้เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะคะ หมายนี้เราชนะนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปตัวอย่างการใช้ อี เอ็ม เอ ห้า นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามากดติดตามรับชมให้ช่องเทรดทำกำไร Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ